สวัสดีครับผม Steve Ghost Hunter วันนี้ผมจะมาฟังเสียงเท้าของผีนะครับ แล้วก็ฟังเสียงรถที่ขับผ่านหน้าบ้านไปมาตลอดทั้งวันแล้วก็ทั้งคืนนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในคลิปนี้เนี่ยจะมีเสียงรถมอไซค์เข้ามาในไมค์หรือเปล่านะฮะ ก็ถ้าแจ็คพอตไหนก็จะเจอแบบรถแบบว่าแง้นๆนะฮะ โอ้โหที่แม่งแบบท่อดังมากนะฮะ มันไม่ได้ดังแบบว่าจนแบบว่าหูแตกหรอก มันไม่ขนาดเว้ยแต่ว่าแบบมันก็ดังอ่ะเข้าใจไหมมันคือขี่ในซอยมันก็ดังอะฮะโอเคนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นด่านที่สวยที่สุดในเกม นั่นก็คือ b r i s d a l e Farmhouse นะฮะ เบรกเกอร์อันนี้ไม่รู้แล้วเราต้องหาเองนะครับ ซึ่งผมก็ จำตำแหน่งไม่ได้นะ ผมจำได้แค่ว่ามันมีตรงนี้ แล้วก็ที่ไหนอีกนี่แหละ ผมไม่รู้อะผมไม่รู้นะฮะโอเค quest ก็จะมีใช้ กางเขนนะครับ แล้วก็เป่าเทียนหรือตะเกียงนะครับ แล้วก็ clean area ด้วยธูปนะ โอเค quest ก็ ไม่ยากไม่ง่ายโอ้กระตุกกระตุกกระตุก quest ก็ไม่ยากไม่ง่ายจนเกินไปนะครับ กระตุกอะไรอ่ะ กระตุกฝนเหรอโอ้ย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  ผมว่าเป็นเพราะฝนตกแน่เลยครับทำให้เกมกระตุกนะ มาลุย เย็ดสวยจัด เฮ้ยสวยมากสวยมากเอาจริงอีเวนต์ใหม่ โอเคครับก่อนอื่นก็เราจะหา เบรกเกอร์ก่อนนะครับผมว่าเกมนี้ยังไงก็นานเพราะว่า หนึ่งเลยนะครับผมไม่รู้ตำแหน่งเบรกเกอร์สอง ผมไม่รู้ตำแหน่งของเล่นเลยนะครับเอาง่ายๆคือ เอาง่ายๆเลยผมเล่นอย่างเดียวผมไม่ดูอะไรนั้นเลยครับ ตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดจะเป็น summoning ป่ะ ใช่ใช่ตรงนี้เป็น summoning ครับผมจำได้แค่นี้แหละ สไตล์ผมนะก็ ไม่ดูไม่จำไม่อ่านเล่นอย่างเดียวครับ <laughs> ถามว่ามันดีไหมไม่ดีไม่ดี ไม่ดีหรอกเอาจริง โอเคครับก็หาเบเกอร์ก่อนตอนนี้ หลังบ้านมีป่ะ หลังบ้านไม่น่ามีนะครับผมว่า หาในตัวบ้านก่อน มันเป็นด่านที่สวยที่สุดในเกมแต่ว่า ก็เป็นด่านที่ผมเล่นนานเช่นกันครับเพราะว่า ผมยังเล่นไม่บ่อยนะครับก็เล่นไป ประมาณ 2-3 ครั้งครับ ไม่เจอเลยวะหลังบ้านปะเนี่ยผมขอดูหลังบ้านก่อนนะ หลังบ้าน อู้สวยว่ะ ใช่ปะ โอ้ใช่ครับใช่ใช่อยู่หลังบ้านโอเค เราเจอเบรกเกอร์แล้วครับตอนนี้ที่เหลือก็จะเป็นกระดูกกับของเล่นนะซึ่ง ซึ่งผมไม่รู้ว่า อ๋อ ผมลืมไป ตรงนี้มันเป็นไฟ รูปแบบ motion sensor นะครับ ใช่ปะวะ เหมือนกันป่ะ ใช้คำว่าเซนเซอร์แล้วกัน ไม่ดิ มันก็ motion sensor ไม่ใช่เหรอ เพราะว่า ถ้ามีอะไรเคลื่อนไหวมันก็จะเปิดไฟครับ อุ้ย ตัวนี้ล็อกเหรอ โอเค ตรงนี้มันสุ่มนะฮะ ไปชั้น2ดีกว่าทุกคน มันสุ่มเนี่ยว่ะ โอ้โห ถ้าเรียกคูณ15แล้วตรงนี้ล็อกนี่คิดไม่ออกแล้วว่าจะไปไหนครับ แต่ถ้าคูณ15ตรงเนี้ย เอ้ย ถ้าเรียกคูณ15แล้วไอ ห้องใต้บันไดมันเปิดแล้ว โอ้โห ผมบอกเลยว่าเล่นง่ายครับ ง่ายขึ้นมานิดนึงแล้วกัน แต่แบบไม่ได้ง่ายแบบ มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นอะคือถ้าผีมันเกิดแบบเกิดไกล ก็ยากเหมือนเดิมครับ เอาจริง แต่แค่เราหาที่แอบได้ง่ายแค่นั้นแหละ ผมไม่เจอเลยนะ ผมขึ้นมาเนี่ย หมายถึงว่าไม่เจออะไรแปลกๆเลยครับ ทุกอย่าง เงียบสงบฮะ อย่าบอกนะอยู่ชั้น3อ่ะ ชั้น3เดี๋ยวค่อยไป หาผีกันครับตอนนี้ผมไม่สนใจแล้ว อุ้ยมีกระดูกด้วยวะ ทำอะไรได้วะ กระดูกอะไรอ่ะ เอ้ยไม่ใช่กระดูกดิ หน้ากาก หน้ากากดิ กระดูกอะไรวะ หน้ากากครับ หน้ากาก ขออภัยครับ เอ้ย อันนี้ อ๋อ ผมคิดว่าผีมันทำตก โอเค ผมก็ยังไม่เจออะไรเหมือนเดิมนะ ห้องนอนป่ะ อันนี้เราเดินมาแบบ โอ้ย ใช่ใช่ ห้องนอนครับ เพราะว่า freezing นี่ โอ้ นี่ไง โอ้กระตุกครับแป๊บนึง ของเล่นเป็นวูดูครับ โอเค รู้แล้ว แล้วผีก็อยู่ห้องนี้ครับ โอเค สวยสวยสวย แต่ว่ายังไม่เจอกระดูกนะ กระดูก เอาไงดี หาผีก่อนไหม แล้วค่อยหากระดูก ผมว่ากระดูกเนี่ยอาจจะเป็นชั้น3ว่ะ เอาจริง เพราะผมหามาทั่วแล้วก็ยังไม่เจอครับ หา E แล้ววะ E 3ครับ E 3โอเค เดี๋ยวผมจะเอา ไฟฉายไว้ด้านหน้านะครับ เกมนี้ก็น่าจะต้องวิ่งจูงนะ เพราะผมไม่รู้ว่าต้องแอบตรงไหนวะ โอเค เมื่อกี้มี freezing ใช่ไหมโอเค ผมจะเอา อะไรไปดีวะ เอาเทอร์โมมิเตอร์ แล้วก็กล้องวิดีโอครับ เหมือนเดิม thermo อีกอันนึงเอาเป็นอะไรดีอะ เอาเป็น spirit box ก็ได้ครับ ไปลุย let's go man อุ้ยฝนตก เว้ยไม่ใช่ฝนตกดิก็ฝนตกก็แหละแต่ว่าฟ้าผ่าเลยครับผมจะพูดว่าฟ้าผ่า ผมอาจจะพูดโอ้ยแม่ง พูดไม่ชัดดิ พูดเร็วแล้วพูดไม่รู้เรื่องด้วย พูดไม่รู้เรื่องแล้วพูดแม่งซะเร็วเลย ซะเร็วดิซะเร็วเลย <laughs> พูดไม่ชัดแล้วพูดแม่งซะเร็วเลยยังมีใส่อารมณ์อีกเข้าใจไหม โอเคครับผมมาแล้วก็ไม่เจอ ผมไม่เจอ Ghost Orb เลยนะครับ ตั้งแต่เข้ามา ปิด เฮ้ย อีเวนต์ครับ ทันปะวะโอ้กล้องอยู่ด้านล่างฮัลโหล อีเวนต์ในตอนนี้วะแต่ว่าเราเจอ freezing ครับ freezing นี่เป็นของจริงครับ ของจริงดิมันมีของปลอมเลยวะ <laughs> ไม่มีไอ้กล้องอยู่ไหนวะ อยู่หน้าห้องป่ะผมลืมว่ะ ผมเอาไว้หน้าห้องไม่ใช่หรอ ไม่ทันแล้วแหละ มันอยู่หน้าห้องแล้วผมเดินไปข้างล่างทำไมเนี่ยโอ้ my god อ่ะเอาเป็นว่า ตอนเนี้ย เราเจอ freezing ครับซึ่งเป็นของจริงนะ โอเค ผมคิดว่า ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเอากางเขนเนี่ยมาวางก่อนครับเพราะว่า เราไม่รู้ว่าเราเจอตัวอะไรครับเอามาวางไว้ก่อนก็ดีนะ เผื่อมันล่าไงเพราะว่าถ้ามันล่านี่ผมก็คิดไม่ออกว่าจะไปไหนครับ ผมอาจจะวิ่งซิกแซกในครัว ผมว่าชั้นล่างอ่ะจุก ใช้คำว่าจุกได้ปะวะไม่รู้ดิ ใช้คำว่าจุกหรือ วิ่งซิกแซกดีวะ ก็จุกปะ ไม่รู้ดิมันไม่ใช่จุกแบบว่าวนนะฮะ มันอาจจะเป็นแบบวิ่งซิกแซก หลบสายตาผีอ่ะไม่ให้ผี คือเอาง่ายๆคือให้ผีหลงอ่ะเอาง่ายๆแต่ไม่ได้แบบว่าวนอะไรแบบอย่างนั้นนะครับ โอเค กางเขน ผมวางไว้บนเตียงแล้วกัน ได้ปะวะเอาวางไม่ได้เหรอไม่เป็นไร อ่ะวางไว้ตรงนี้ครับอันนึงโอเค แต่ว่าห้องนี้ต้องใช้ กางเขน2อันครับ อันเดียวไม่พอแน่นอน ผมจะวางไว้ เฮ้ย โอเคเล่นของครับ เป็นห้องด้านในนะห้องนี้ปะวะ นี่ไงจับประตูครับ ไม่ตอบว่ะ โอเค ไม่ตอบครับโอเคสิ่งต่อไปที่ผมจะทำก็คือ เอา UV เนี่ยมานะฮะ เพราะเราเจอ freezing กับ อะไรวะเราเจอ freezing อย่างเดียวใช่ไหม มันอาจจะเป็นดงเป็น DOTS ก็ได้ครับแต่ว่า DOTS เอาไว้ก่อนนะ มันเป็นหลักฐานที่ ค่อนข้างใช้เวลาในการหาเลยฮะมันไม่ได้ง่ายไง นะ เอา UV ครับ Ghost Writing ด้วย แล้วก็เอาอะไรดีเป่าตะเกียงแล้วครับโอเค เอาอะไรดีวะเอาเกลือแล้วกันมีเลดปะล่ะไม่มีหรอ ไม่มีก็ไม่ต้องแต่ว่าผมจะเอาเกลือมาปั๊มรูปแล้วก็ เอามา test UV ด้วยครับUV ต้องเอามา test UV ด้วยนะ มันจะไวกว่าไอ้ผีจับประตูเองไง มันจะไวกว่าอันเยอะเลยฮะ ไม่รู้ว่า มันยังอยู่หรือเปล่าครับ โอ้ยมี fing ครับโอเคโอเค เราเจอหลักฐานที่2แล้วนั่นคือ fingerprint โอเคผีก็โอ้โหเกมนี้ไม่ยากเลยครับเอาจริง เกมนี้ก็ easy easy ครับแต่ว่า มันจะยากเรื่องรูปผีอะฮะ เหมือนเดิมเลย อ่ะ เดี๋ยว ทำไมมันล้มวะ โอเค ก็เหลือใช้กางเขนใช่ไหม เหลือใช้กางเขน ไอ้ตะเกียงเนี่ยเป่าแล้วไม่ต้องมายุ่งกับมันนะฮะ โอเคทีนี้เดี๋ยวเตรียมธูปไว้ก่อนก็ดี คือผมจะบอกว่ารูปผีอ่ะยากทุกเกมครับ ตามหลัก โดยปกติแล้วอ่ะมันจะยากทุกเกม แต่ว่า ยากหรือง่ายเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะฮะ คือถ้ายากก็คือแม่งไม่อีเวนต์เลยครับหรือว่าแบบมาครั้งเดียวแล้วก็ไปอย่างเงี้ย ใช่ไหม แต่ถ้าง่ายก็คือแบบเดินเข้ามาปุ๊บแม่งอีเวนต์เลยอย่างเงี้ยก็ มันก็เร็วอะฮะมันก็ได้เร็วเนาะ โอเค ผมไม่รู้จะหยิบอะไรไปแล้ววะเอาตะเกียงไปเอาตะเกียงไปเพิ่มครับ แต่เหมือนว่าผีจะปิดเบรกเกอร์ใช่ไหมปิดเบรกเกอร์ได้ก็ ไม่ใช่จินครับ ไม่ใช่จินไม่ใช่จิน โอเค ไม่ demon ก็ฮันตูแล้วแหละฮะสองตัวนี้ แต่ผมรู้สึกว่า อาจจะไม่ใช่ demon หรือเปล่า ผมว่านี่มันก็ผ่านมา10 นาทีแล้วนะ ถ้าเป็น demon จริงผมคิดว่ามันควรจะล่าแล้วหรือเปล่า แต่ว่ามันก็ยังไม่ล่านะครับ ต้องดู speed ว่ะเอาจริงดู speed อะถึงจะรู้เลย ดู speed อะถึงจะตัดสินได้ครับโอเคมาแล้ว กล้องนี่ ห้ามขาด ห้ามขาดนั่นแหละกล้องห้ามขาด ผมไม่รู้ว่าผมรู้สึกว่าผม เป็นคนพูดใช้คำแปลกๆมันแปลกปะวะทุกคน มันไม่รู้แต่มันไม่รู้เลยมันเขาเรียกว่าอะไร ผมด้นสดอะผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรอะผมก็พูดไปเรื่อยอะเข้าใจไหม พูดไปเรื่อย พูดไม่ชัดด้วยพูดไม่รู้เรื่องแล้วก็พูดแม่งซะเร็วเลยยังใส่อารมณ์อีก นะฮะ อ่ะโอเคทุกคนทีนี้ ไม่มีอะไรมากครับก็รอมันไหม้กางเขนกับรอมันอีเวนต์นะฮะแค่นี้ก็จบแล้วครับไม่มีอะไรเกมนี้ ส่วนวูดูเนี่ย ถามว่าจำเป็นต้องเล่นไหม เก็บไว้ก่อนก็ได้ครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นเลย ทุกอย่างมันแค่ใช้เวลาในเกมนี้เท่านั้น ก็วูดูไม่ได้ทำให้ผีอีเวนต์ได้นี่แล้วก็ อย่างเดียวใช่แต่มันบังคับล่าได้ไงแต่ว่า เราก็ไม่รีบอะ แต่ก็รีบอยู่ เร็วๆดิ Show yourself Show yourself หรือมีอีกวิธีหนึ่งก็คือ เราเล่นไอ้นี่ไปเลยเล่น เฮ้ย ดาวเดียวเองเหรออะไรวะไม่เอารูปกากลบทิ้งเลยรูปกากครับ Show yourself มีอีกวิธีหนึ่งถ้าอยากไปเร็วๆนะก็คือง่ายๆ แต่ต้องดูว่า ต้องมาลุ้นว่าผีอ่ะจะเป็นตัวอะไรครับถ้ามันเป็นฮันตูเนี่ยผมบอกว่า เอ้ยผมบอกเลยว่าการถ่ายรูปผีอ่ะมันจะไม่ยากเว้ยโอ้ไม่ต้องเล่นแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหโคตรมืดเลยว่ะ เดี๋ยวมืดมืดจริงนะเนี่ยทำไปเล่น เฮ้ยแป๊บนึงนะ อ๋อไม่ต้อง อ๋อมันจะไม่หายไปหรอช่างแม่ง เนี่ยผมจะแบบพูดไปพูดผิด ไม่รู้ดิ ผมพูดเหมือนไม่ใช่คนไทยเลยว่ะ รั่วเลยครับอันนี้ เหมือนปะวะ ไม่รู้ เอาเป็นว่า รอผีล่าพอแล้ว เนี่ยมันจุดไม่ได้หรอวะ จุดได้ไหม มันควรจะจุดได้นะเว้ย ไม่สมจริงเลยว่ะแม่งเกมกาก โอเคทุกคนก็ เป่าตะเกียงใช่ไหม แต่ไม่แต่จะล่าแล้วนะครับ เฮ้ย2 stack ก็หรอ เฮ้ยเกินไปผมว่า เต็มที่เลยแค่นี้แหละมาถึงกางเขนอะ ผมว่าเต็มที่มันน่าจะกันได้แค่นี้อะฮะ เอาจริง เต็มที่เลยผมว่า เพราะว่าห้องนี้มันมีขนาดที่ค่อนข้างกว้างครับ มันใหญ่มากเลยห้องนอนเนี่ยเอาจริงนะถ้าผมมีบ้านอย่างนี้ผมไม่กล้านอนนะเว้ยแม่งน่ากลัว คือห้องนอนมันควรจะเล็กดีทุกคนดูห้องดิแม่งโคตรใหญ่เลยอะดูดิมันใหญ่มากเลยเว้ยมันแบบโหมันโล่งอะมันน่ากลัวทุกคนเข้าใจป่ะ เนี่ยถ้าผมมีบ้านอย่างเงี้ยแล้วแบบห้องนอนเป็นอย่างเงี้ยเหี้ยผมไม่กล้านอนเลยเว้ย ผมแบบ ผมอาจจะเรียกแม่มานอนหรืออาจจะเรียกพ่อมานอนนะครับ แต่ผมไม่นอนคนเดียวแน่นอนผมกลัวครับกลัวผีครับ เอาจริง น่ากลัวนะเว้ยห้องนอนอย่างเงี้ยทุกคนแบบโอ้โหแม่งโคตรมันโล่งอะฮะ มันโล่งอะแล้วมันกว้างอะมันกว้างเกินไปอะมันเข้าใจไหม ห้องนอนมันควรจะเล็กดิวะมันแบบ มันไม่ควรใหญ่ขนาดเนี้ยผมว่านะ ไม่ควรใหญ่แบบเนี้ยมันใหญ่ไป แล้วถามอ่ะเผื่อใครสงสัยว่าแล้วมันน่ากลัวไงหรอมันน่ากลัวตรงที่ว่า คือมันกว้างอะฮะคือห้องโหที่นอนมันนิดเดียวอะแล้วห้องมันกว้างมากอะ เข้าใจไหมอะคือเราไม่รู้ว่า สมมติว่าเรานอนอย่างเงี้ย เรานอน แล้วตื่นมากลางดึกอะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่าอะไรอยู่ในความมืดไง แล้วแถมห้องมันกว้างอีกครับมันน่ากลัวเข้าใจว่า มันน่ากลัวฮะ มันน่ากลัวผมบอกให้อันนี้หุ่นอะไรวะเนี่ย มันไม่เหมือนหุ่นเสื้อผ้า จะว่าไปแล้วมันก็เหมือนหุ่นยนต์เหมือนกันนะเนี่ย เหมือนหุ่นยนต์มากกว่าว่ะผมว่าอันนี้ รูปผีจะได้ปะวะผมว่าอาจจะไม่ได้หรือเปล่า แต่ผม ดูจาก ความถี่ในการไหม้ของกางเขน ผมคิดว่าอาจจะไม่ใช่ demon หรือเปล่าครับ แต่ว่าไอ้อันเนี้ยมันไหม้เร็วมากเลยนะเว้ย ผมอะออกไปเปิดไฟแป๊บเดียวเองกางเขนมันก็ เฮ้ย ล่าว่ะ ชิบหายแล้วแล้วแม่งปิดไฟด้วยแอบเลยครับแอบ ก่อนนะ ล่าแล้วครับ เฮ้ยตามถูกเหรอ เวอร์ โอ้โห โอเค demon ครับตัวนี้ไม่ใช่ฮันตูแล้ว ผมบอกแล้วว่ารูปผีนี่ยากครับเอาจริง หรืออาจจะไม่ได้เลยนะรูปผีเกมนี้ผมบอกเลยเราเจอ demon ได้คือถ้าเป็นฮันตูอ่ะมันอาจจะได้เว้ยเพราะว่า ฮันตูอ่ะ speed มันช้าใช่ไหมล่ะถ้ามันไม่ได้อยู่ในห้องอ่ะมันช้าเว้ย มันปั๊มรูปง่ายกว่าเอาง่ายๆแต่ว่า demon เนี่ย มันเป็นผี คือมันต้องคมอ่ะ เราต้อง ถ่ายรูปคมนิดนึงอะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าตัวเนี้ยเป็นผีอะไรด้วยดิมันเป็นผีเด็ก มันเป็นผีเด็กหรือว่ามันเป็น ผีผู้ใหญ่หรืออะไรยังไงอะฮะ หรือถ้า safe safe หน่อยก็อาจจะไม่เอาป่ะ หรือเราจะลอง clean ก่อนดี แต่ผมว่า clean ไปไม่น่าได้อะไรครับ ผมว่าจะทำให้เกมช้าด้วยเพราะว่า ภายใน1 นาทีอ่ะผมว่าผีไม่อีเวนต์หรอกเอาจริง เราสู้แบบว่าถ่ายตอนมันล่าไปเลยดีกว่าเราก็ดักตรงนี้ก็ได้เนี่ย โอ้โหโอ้โหมาแล้วบิ๊กไบค์โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห บิ๊กไบค์มาแล้วโอ้โหโอเค ไปมาแล้วครับมาแล้วครับ เหี้ย ติดปะวะเหี้ย ไม่ติดก็ไม่เอาครับ มันมาแล้ว ผีเด็กครับ ไปแล้วโอ้โหอันนี้ต้องแอบแล้วครับ ไม่น่าได้ว่ะ เฮ้ย อย่านะอย่านะไอ้เชี่ยแอบตรงไหนเนี่ย ห้องน้ำไอ้รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว ติดปะวะ ไม่น่าติดนะผมว่าโอ้ไม่ติดเลยครับโอเคไม่เอาจบโอเคพอแล้วครับรูปผี ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ สมัดไปแล้วครับ ออกเลยออกเลยเราไม่ฝืนแหละ จริงๆจะฝืนอยู่ก็ได้แต่ผมว่า มันน่าจะเสียเวลาฮะผม ออกได้ออกเถอะ โอเคครับปั๊มเกลือแล้วออกเลย รูปผีไม่ได้นะครับเกมนี้ พอแล้วพอแล้ว อย่ามาอีเวนต์ตอนนี้นะเว้ยเอากล้องทุบหัวแตกนะผีเด็กก็ผีเด็กเถอะเฮ้ยไม่ดิทุกคนโมเดลมันคือหุ่นเดียวกับ ไอ้ที่มันอยู่ในห้องเลยนี่หว่าใช่ โมเดลมันอะ แบบเดียวกันเลยครับ โอเคตัวนี้ก็เป็น demon นะจ๊ะ ไม่ใช่ฮันตูนะ demon แต่ว่ากางเขนเราได้กี่รูปวะ3 รูปผมว่ามันน่าจะเอามาแบบเอามาแทนกันได้ปะ เอามาแบบ เอามาทดแทนกันได้ปะน่าจะแบบ70 ดอล60อ่ะโอ้โห เออใช่เราไม่เจอกระดูกเอ้ยไม่ใช่ผมลืมหา โอ้ my god ผมลืมหากระดูกว่ะเออเหี้ยผมลืมกระดูกเกมนี้โอ้โหเย็ดเค แม่งกระดูกงอนผมแล้วแหละผมว่าเกมหน้านี่กระดูกน่าจะซ่อนฮะ เออใช่ผมลืมกระดูกไปเลยผมมัวแต่แบบมัวแต่หาผี มัวแต่โฟกัสเรื่องรูปผีครับโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร และนี่คือเวลาที่ทำได้นะครับก็จะเป็น19นาที6วินาทีนะครับ ก็ ไม่ใช่ perfect game นะก็ แต่ก็โอเคอยู่แหละ แต่ลืมกระดูกไงทุกคนผมว่าแม่งชั้น3แหละ นะและนี่คือ เนี่ยมันอีเวนต์ไปครั้งหนึ่งครับก็คือช่วงต้นเกมอะที่มันอีเวนต์ไปนะครับ นั่นแหละผมถ่ายไม่ทันไม่ดิผมมาลืมไม่ว่ากล้องอะอยู่หน้าห้อง ผมอะเดินไปเอาชั้นล่าง เอ้าไม่มีนี่หว่าอ๋อมันอยู่หน้าห้องผมลืมไงแม่งผมเริ่มแก่แล้วครับ ผมว่าผมพูดหลายคลิปแล้วว่าผมมาเริ่มแก่ก็น่าจะแก่จริงนั่นแหละขี้ลืมชิบหายนะฮะ โอเคนะครับก็ถ้าเกิดว่าชอบสไตล์การอื่นของผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับนั่นแหละสไตล์อื่น ความอื่นนะฮะโอเค ก็เดี๋ยวเจอกันด่านต่อไปครับก็คือด่านแคมป์เล็กนะแคมป์เล็ก easy อยู่แล้วทุกคนชิวๆนะฮะ โอเคก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ